สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อันนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่หนึ่งกับ OKX นะ ลงทุน สี่ ยู เอส กับเหรียญ อ่ะ ลงทุนกับเหรียญ APENFT นะ แล้วก็ Kita Inu นะ แล้วก็ Kishu Inu แล้วก็ Starlink นะ ตอนนี้ก็แตกไปสามตัวแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือแต่ เอ็น เอฟ ที นะ เหรียญ APENFT นะ ไปดูก็ตอนนี้ก็ที่ตอนช่วงซื้อใช่ไหม ตอนช่วงซื้อก็ซื้อแถวๆ ห้าพัน นะ เรียกว่า ห้าพัน แล้วกันนะ อ่า ตอนซื้อเนี่ยซื้อประมาณล้านเหรียญ เพราะมันหนึ่ง ยู เอส แล้วมันคูณห้าก็ได้ประมาณ อาจจะตอนซื้อน่าจะได้ประมาณล้านสามเหรียญนะ หนึ่งล้านสามแสนเหรียญนะ อ่า แล้วก็คูณห้าก็จะเป็นมูลค่าเท่านี้นะ ตอนซื้อเนี่ยก็ประมาณเรียก ห้าพันเจ็ดร้อย แล้วกันนะ อ่า เนี่ย ที่ที่ตึงไว้เนี่ยก็เท่านี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะ ก็บวกประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่ได้กำไรมาก็ อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะ เอ็น เอฟ ที มันก็ไม่เยอะนะ แต่ว่าเราก็เปิด margin ไว้ความเสี่ยงมันก็สูงนะ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูที่แตกกันนะ ที่แตกนี่ ที่แตกก็ช่วง ช่วงแถวแถว อ่า วันที่ห้าเนี่ย วันที่ห้าที่ลงแรงไปรอบแรกนะ อ่า แล้วก็แตก แล้วก็ผมก็ทยอยปิด ทยอยปิดนะ พวกนี้นะ พอร์ตนะ เพราะว่ากลัวมันจะลงไปเยอะนะ แล้วค่อยกลับมาซื้อใหม่นะ ตอนนี้ก็แตกไปสามตัวแล้วนะ เออ น่าเศร้า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อาจจะกลับมาซื้อพวกคอนเทนต์นะ อันนี้ก็เราก็เหลือแค่ตัวเดียวนะ อ่า นะ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญที่แตกเป็นยังไงบ้างนะ อ่ะ อ่ะ Kita Inu ที่แตกไปนะ ก็ โอ้โห volume สิบสาม ล้านก็เพิ่มขึ้นนะ อ่ะ ไปดูนะ ไปดูนี่ Kita Inu รู้สึกว่าอันนี้ผมซื้อช่วง นี่ ซื้อช่วงนี้ป่ะ ซื้อช่วงนี้ปึ๊บปึ๊บ แตกนะ แตกก่อนแล้วก็ซื้อช่วงไหน ห้าร้อย โอ้โห ตอนนี้ขึ้นแบบ น่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โห แตกไปแล้วคิตะนะ อ่า ไปดูตัวต่อไปนะ อ่า Kishu Inu นะ ก็วันนี้ก็ volume สิบสอง ล้านไม่ธรรมดานะ อ่ะ ไปดู Kishu Inu นะ ประมาณไหน โอ้ Kishu Inu นะ พอผมเปิดเทปมา Kishu Inu นะ โอ้ ก็นี่เลยเนี่ย แถวๆนี้นะ อ่า แถวๆนี้นะ โอ้โห สองพันห้าร้อย ตอนนี้ก็ โอ้โห บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ โอ้ ที่แตกไว้ก็จะบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า เราไปดู Starlink Starlink ก็ volume ไม่เยอะนะ สามล้านนะ อ่า ไป Starlink กัน เหลือแค่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแตก เห็น น่าจะ Starlink น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะนี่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 อ่า Starlink ในตอน Starlink ที่แตกไปนะก็บวกขึ้นไป ไม่เยอะนะอ่าก็เพิ่งขึ้นมานะ น่าจะน้อยกว่าที่ผมซื้อก็แตกไปหมดนะ เหลือแค่ เอ็น เอฟ ที เอ่อ เอ พี เอ็น เอฟ ที นะ ก็ตอนแรกผมก็คิดว่าเหรียญตัวนี้มันน่าจะดีที่สุดเพราะ volume มันค่อนข้างเยอะ โอเค เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน จะแตกหรือเปล่านะ ดูก่อนถ้าแตกอาจจะซื้อใหม่หรือเปล่านะ พอร์ต หนึ่ง ยู เอส ผมนะ <laughs> ไม่ทันปี สองพันยี่สิบห้า นะ แตกซะก่อน โอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ขายของกันสักเล็กน้อยนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร Binance กระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกสมัครหนึ่งนาทีใช้เมลอย่างเดียวนะ ยืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว สามสิบ นาที ความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยง OKX อ่ะ กระดานเทรดอันดับสามของโลกนะ รับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการฝากการเอินนะอ่า แต่ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องผลตอบแทนอ่าเรื่องอ่า ความผันผวนของราคาเหรียญนะอ่าระมัดระวังด้วยนะ ตัวนี้ก็เปิดมาประมาณ แปด ปีนะ นานกว่า Binance นะ ใช้อีเมลสมัครอย่างเดียวนะอ่าตัวตัวนี้ค่อนข้างพิเศษคือไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้นะ OKX นะ ตัวนี้ค่อนข้างดีผมก็ใช้อยู่นะ แล้วก็ KuCoin นะ ก็อีกหนึ่งเว็บเทรดหนึ่งที่ ปล่อยกู้ margin สูงมากถึง สิบ เท่านะ บางตัว Binance ปรับหรือ สาม เท่าตัวนี้ก็ยัง สิบ เท่าอยู่ แล้วก็เปิดเทรด future เนี่ย Binance ปรับเหลือ ยี่สิบ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ยังเป็น เจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อยู่นะ เกต ดอท ไอ โอ ก็เปิดมานานมากประมาณเกือบ สิบ ปีแล้วมั้งเนี่ย เป็นเหรียญ เว็บเทรดที่มีเหรียญต้นน้ำค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะ ฟาร์มเหรียญแบบจิ๊บจิ๊บจ้อยๆเหรียญมาใหม่ๆ มีให้ฟาร์มกันมหาศาลนะ อ่า margin ก็เยอะเหมือนกันนะ โอเคนะ ใช้อีเมลสมัครนะ แล้วก็ LBank ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเหรียญต้นน้ำเริ่มแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง จะเป็นเน้นตัวเล็กๆเยอะ แต่ตัวเล็กๆจะวิ่งเร็วอาจจะเป็น สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ก็ได้นะ แต่ก็มีความเสี่ยงนะ เหรียญเกลือก็ต้องระมัดระวังให้ดี ก็ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่ในการลงทุนมีความเสี่ยง เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม ในช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย